ซินเดอเรลล่าเมืองไทย เปิด 9 อันดับดาราสาว วาสนาดีได้สามีรวย แต่ละคนโปรไฟล์ไม่ธรรมดา บางคนหายหน้าหายตาไปใช้ชีวิตครอบครัวแสนสุขสบาย ราวเจ้าหญิงในเทพนิยาย จะมีดาราสาวคนไหนกันบ้าง และจะร่ำรวยกันขนาดไหน ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 9 บัวชมพูฟอร์ด นักแสดงสาวเสียงไพเราะ ความสามารถรอบด้าน ปัจจุบันมีครอบครัวที่อบอุ่น พร้อมหน้าพร้อมตาไปด้วยลูกๆ โดยชายหนุ่มผู้พิชิตหัวใจของนักร้องสาวไปครองได้นั้น เป็นหนุ่มนอกวงการ มีนามว่าช้างสมประสงค์สหวัฒน์ นักธุรกิจหนุ่มไฟแรง เจ้าของกิจการเฟอร์นิเจอร์ตระกูลดัง หนึ่งในคณะผู้บริหาร บริษัททวนชัยกรุ๊ปจำกัดมหาชน อันดับที่ 8 สู่ขวัญบูลกุล อดีตผู้ประกาศข่าวช่องดัง โดยเธอเป็นเซเลบแถวหน้าในเรื่องแฟชั่นและการแต่งตัว สามีของสาวสู่ขวัญมีชื่อว่าโชคบุญกูล ซึ่งเป็นที่รู้จักและเป็นจุดสนใจในพื้นที่ข่าวมาหลายต่อหลายปี เป็นกรรมการผู้จัดการกลุ่มบริษัทฟาร์มโชคชัย เป็นผู้บริหารที่ปรากฏตัวอยู่ในสื่อ และเป็นที่พูดถึงตลอดเวลาในฐานะผู้นำพาฟาร์มโชคชัยจากวิกฤตหนี้มหาศาลสู่ต้นแบบฟาร์มวัวที่ประสบความสำเร็จยิ่งทำให้ชื่อของเขาเป็นที่น่าจับตามอง โดยปัจจุบันเธอก็มีทายาทคือน้องปราบบุญกูล ที่ตอนนี้โตเป็นหนุ่มอายุ 15 ปีแล้ว มีลูกชายโตเป็นหนุ่มขนาดนี้ แต่คุณแม่ก็ยังสวยไม่เปลี่ยนเลยละจ้า อันดับที่ 7 เอมี่มรกต สาวแซ่บผู้มีมงกุฎการันตีความงามนั้น เธอได้แต่งงานกับหนุ่มเจมส์จิรายุแสงทวีป เมื่อปี 2558 ซึ่งหนุ่มเจมส์เป็นถึงเจ้าของธุรกิจโปรดักชั่นเฮาส์ โดยความรักคู่นี้ถือว่าเสมอต้นเสมอปลาย เป็นกำลังใจให้กัน และมักจะควงกันไปเติมความหวาน โดยการเดินทางท่องเที่ยวบ่อยๆ ปัจจุบันก็มีทายาทตัวน้อย ชื่อว่าน้องสายน้ำนั่นเอง อันดับที่ 6 พลอยชิดจันทร์ ดาราสาวที่น่าอิจฉามากๆ ถึงกับพากันเอ่ยปากว่าอยากมีชีวิตแบบสาวพลอยบ้าง โดยเคนฮงสามีของสาวพลอยนั้น มีธุรกิจส่งออกลำไยอบแห้งไปยังประเทศจีน รวมทั้งยังซื้อขายสินค้าทางการเกษตรของบริษัทไทโทน อินเตอร์เนชั่นแนลเทรดจำกัด ซึ่งสาวพลอยก็มีตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการ ครั้งหนึ่งเธอก็ยังเคยพาลูกๆทั้ง 4 คนไปบุกโรงงาน เพื่อดูการทำงานอย่างใกล้ชิด โดยเป็นการปลูกฝังลูกๆไปในตัวว่าเงินทองที่มีนั้นกว่าจะหามาได้ไม่ใช่เรื่องง่าย อันดับที่ 5 พิมพ์สัญญาคูลิ่ง หากเอ่ยถึงภาพจำของแฟนๆ ก็คือซูเปอร์โมเดลระดับตัวแม่ของไทยในอดีต และหลังจากให้กำเนิดลูกชายคนแรกโดยวิธีอุ้มบุญ ชีวิตของเธอส่วนใหญ่ก็จะให้ความสำคัญกับลูกเป็นหลัก และต้องเดินทางไปต่างประเทศกับสามีหนุ่มไฮโซลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสบ่อยครั้ง จึงทำให้ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเธอสักเท่าไหร่ อันดับที่ 4 แองจี้ เฮสติง หนูตกถังข้าวสารก็ว่ารวยแล้ว แต่ยุคนี้ต้องตกบ่อน้ำมันเท่านั้น ดูได้จากนางเอกสาวแองจี้ที่ได้สามีหนุ่มรูปหล่อลูกครึ่ง สิงคโปร์คูเวต เจ้าของธุรกิจน้ำมันสัมปทานให้กับรัฐบาลคูเวต รวยระดับไหนประเมินทรัพย์สินให้ไม่ไหวจริงๆ อันดับที่ 3 ชมพู่อารยาเอฮาเกต ไม่ใช่แค่ได้สามีรวยอย่างเดียว แต่ความหล่อของสามีก็ไม่เบาเหมือนกัน ซึ่งปัจจุบันสามีของสาวชมพู่อย่างหนุ่มน็อตนั้น ก็มีธุรกิจผลิตอุปกรณ์แสงสว่างที่มีกำลังการผลิตมากที่สุดในประเทศไทย และส่งออกไปกว่า 20 ประเทศ โดยมูลค่าทรัพย์สินหลายหมื่นล้าน ช่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรีกับการเป็นสามีซูเปอร์สตาร์แถวหน้าของเมืองไทยจริงๆอันดับที่ 2 นุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวน้ำดีอีกคนของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ โดยเธอนั้นได้แต่งงานกับทายาทธุรกิจเบียร์ดังระดับประเทศ และธุรกิจอีกมากมายในเครือ โดยมูลค่าเฉียดแสนล้าน สมกับเป็นซินเดอเรลล่าเมืองไทยอีกคน แต่นอกจากนั้นสาวนุ่นก็ยังมีธุรกิจผลิตภัณฑ์ความงามเป็นของตัวเองอีกหลายตัวด้วย รวยด้วยตัวเองบวกกับความรวยของสามี ก็ยิ่งทวีความมั่งคั่งขึ้นไปอีกหลายเท่าทวีคูณ แต่ก็น่าเสียดายที่ปัจจุบันเธอก็ยังไม่มีทายาทเป็นของตัวเอง อันดับที่ 1 ตั๊กบงกช เบญจรงคกุล สุดยอดนักแสดงสาวในเรื่องของความกตัญญู ด้วยความที่เธอทำงานมาตั้งแต่เด็กเป็นเสาหลักของครอบครัว จนได้มาพบเจอและแต่งงานกับมหาเศรษฐีหมื่นล้าน เจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุล นักธุรกิจดังของเมืองไทย ร่ำรวยแค่ไหนไม่ต้องพูดถึง เอาเป็นว่าใช้ไปอีก10 ชาติก็ไม่หมดแน่นอน